สวัสดีครับผม เช้านี้นะครับผมพบกันที่สะพานห้วยตองนะครับผม ใครที่เคยมาก็ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ใครที่เคยมาเที่ยวสะพานห้วยตองนะครับผม วันนี้ผม ได้มา กลับมาจากขายผักขอนแก่นนะครับผมก็เลยมาถ่ายคลิป นะครับผมใครที่มาเที่ยวก็ เคยมาเที่ยวก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ท่านเคยมานะครับผม ใครที่มาก็ขอกดไลค์กดแชร์นะครับผมมาเที่ยวนะครับผมนี่คือสะพานห้วยตองนะครับ ใครที่มาก็ มาได้นะครับผมสวยงามนะครับผม ดูนะครับผม ดูความสวยงามของเขานะครับ นี่นะครับผม กลับมาจากขอนแก่นนะครับผม มาก็มาถ่ายนะครับผม นี่นะครับผมความสวยงามนะครับผม ตามผมมาเลยนะครับ ใครที่เคยมาเที่ยวก็มานะครับผมเชิญได้นะครับผม สะพานตรงนี้มันอยู่เขตของหล่มสักนะครับ ของหล่มสัก เอาภาพบรรยากาศที่สวยมาให้ชมนะครับผม นี่นะครับผม เคยมาก็มาได้นะครับผม ใครเคยมานะครับผม เชิญเลยนะครับ นี่นะครับบ้านผมเองนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม อันนี้รถผมนะครับผม นี่นะครับผมรถจอดตรงนี้นะครับผมมาถึงก็ จอด ถ่ายให้ดูเลยนะครับที่ยามเช้าๆนะครับผม ประมาณ 6:14 น.นะครับผม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้แดงช่องแดงในซิ่งด้วยนะครับ นี่นะครับผมสวยไหมครับผม ใครว่าสวยก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ไปนะครับผม ขอบคุณครับผมฝากติดตามด้วย